คำเตือน เนื้อหาในวีดีโอเป็นสูตรคำนวณจากสถิติย้อนหลัง เพื่อหาตัวเลขความน่าจะเป็นในอนาคต ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
ก็สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าและสวัสดีพี่น้องทุกๆท่านนะ ก็วันนี้เราก็จะมาถึงคลิปของสองตัวบนตรงๆไม่ต้องกลับแล้วนะพี่น้องนะ เห็นไหมครับ ประจำเด่นหลักสิบก็จะมีอยู่ห้าตัวมีสองมีสามมีสี่มีเจ็ดมีแปด ทั้งหมดนี้เด่นหมดเลยนะพี่น้องนะ แล้วก็เด่นหลักหน่วยก็จะมีมีมีห้าตัวสองสี่ห้าเจ็ดแปด ที่ผมดอกจันวันนี้คือว่าเด่นอยู่มีสี่ห้าเจ็ดแปด มีอยู่สี่ตัว แล้วเราก็มาดูเลขดับกันอีกทีหนึ่งนะครับพี่น้องนะ มาย้ำกันอีกทีหนึ่งดับหลักร้อยคือเลขศูนย์นะครับ เข้ามาแล้วห้างวดติดนะครับ แล้วก็ประจำหลักสิบดับหลักสิบสูตรที่หนึ่ง ก็ดับเลขห้า เข้ามาหนึ่งงวดติดนะครับ แล้วก็ดับหลักสิบสูตรที่สอง ก็ดับเลขเจ็ด อันนี้ต้องระวังนะพี่น้องนะผมจะไฮไลท์ไว้ให้เออผมจะดอกจันไว้ให้ ต้องระวังนะครับเขาเข้ามาสิบเอ็ดงวดติด ก็ระวังกันไว้ด้วยเลขเจ็ด ผมไม่อยากให้ดับนะพี่น้องนะ เพราะว่าสถิติของผมเนี่ยถ้าเขาเข้าประมาณเก้างวดสิบงวดสิบเอ็ดงวด ถ้าเข้าเยอะ ก็มีสิทธิ์ที่จะหลุดนะครับพี่น้องนะ เพราะเขาเข้ามาสิบเอ็ดงวดติดแล้วเนาะสถิติเขา ก็ระวังกันด้วยนี้ผมดอกจันไว้ให้แล้วนะพี่น้องนะ หลักสิบก็อย่าทิ้งเลขเจ็ดกัน นี่ผมย้ำนะครับอย่าทิ้งเลขเจ็ดกัน แล้วก็ดับหลักสิบสูตรที่สาม ก็เลขสามนะครับดับหลักสิบ อันนี้เขาเข้ามาหนึ่งงวดติด อย่างนี้ถ้าหนึ่งงวดสองงวดอย่างเงี้ยพอไว้ใจได้นะพี่น้องนะแต่ก็อย่าไปตัดทิ้ง แต่ เราก็เผื่อเผื่อเอาไว้นะครับพี่น้องอันนี้เห็นไหม โอ้ต้องขออภัยนะพี่น้อง กล้อง กล้องไม่เสถียร ต้องขออภัย ขออภัยด้วยครับ แล้วเราก็มาดูหลักหน่วยนะพี่น้องเห็นไหม หลักหน่วยนี่ดับเลขเจ็ดเข้ามาหนึ่งงวดติด หนึ่งงวดติดนะครับสูตรที่หนึ่ง หนึ่งงวดติดอย่างนี้เรายังพอไว้ใจได้ แล้วก็ดับหลักหน่วยเลขแปดเข้ามาเก้างวดติดแล้วอันนี้ผมก็จะดอกจันไว้ให้นะครับพี่น้อง ว่าอย่าทิ้งเลขแปดหลักหน่วย เขามาดับก็จริงแต่เขาเข้ามาเก้างวดติดแล้ว งวดถัดไปอาจจะมีสิทธิ์ที่จะหลุดได้นะครับผมย้ำนะครับ ก็ระวังไว้ให้ดีที่สุดคือเจ็ดแปด เจ็ดแปดนะครับนี่นี่ผมเดี๋ยวผมจะเขียน ระวัง เจ็ดแปด ตัวนี้ต้องระวังเลย เห็นไหมครับ เจ็ดแปดนี่ผมจะไฮไลท์ไว้ให้เลย คือระวังเจ็ดแปดเลย ข้างบนนะ แต่ผมก็ไม่มั่นใจว่าเขาจะมาไม่มาแต่เราก็ต้องระวังเพราะว่า หลักสิบสูตรนั้นนะเขาดับ เลขเจ็ดเข้ามาสิบเอ็ดงวดติดเขาก็มีสิทธิ์ที่จะหลุดแล้วอันนี้ดับหลักหน่วยสูตรที่สองนี้เขาก็ดับเลขแปดเขาก็เข้ามาเก้างวดติดแล้วนะครับพี่น้องสถิติเขา อันนี้ก็มาชมดับหลักหน่วย สูตรที่สามก็ดับเก้าอันนี้เชื่อถือได้นะครับเข้ามาสองงวดติดแล้ว อันนี้ที่เจ็ดแปดให้ระวังกันไว้ด้วย ครับผมจะดอกจันไว้ให้นะ ก็ระวังกันไว้ด้วยนะครับเจ็ดแปด แล้วเราก็จะมาจับตามตารางเลยนะครับจากหลักสิบมาใส่หลักหน่วย ก็ง่ายๆเองนะครับพี่น้องนะ ก็เลขสองนะ ก็จะเป็น สองสอง สองสี่ สองห้า สองเจ็ดนะครับ แล้วก็สองแปด แล้วก็จะเป็นสาม สอง สามสี่ สามห้า สามเจ็ด ก็เป็นสามแปดนะครับ ทั้งหมดเขาจะมียี่สิบห้าหางนะพี่น้องนะ แล้วก็จะเป็นสี่สอง สี่สี่ สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปดนะครับ แล้วก็จะเป็นหลักเจ็ดเจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด แล้วก็จะเป็น แปดสอง แปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ด แล้วก็แปดแปดนะครับพี่น้องนะ ถ้าใครชอบเบิ้ลนะ ใครชอบเบิ้ลก็ตามได้ เห็นไหมครับ ดับหลักสิบหลักเจ็ดเนี่ยเห็นไหม เลขเจ็ดเนี่ยที่จริงเขาติดดับนะผมจะไฮไลท์ไว้ให้ แต่อย่าไปทิ้งนะครับหลักเจ็ดเนี่ย เพราะว่าผม อันนี้ไว้แล้วเนาะผมบอกให้แล้วระวังเจ็ดแปดกัน แล้วก็ดับเลขสามนะครับหลักหลักสิบเลขสาม ตัวที่ผมไฮไลท์ตัวนี้คือเลขดับนะพี่น้อง เลขสาม ก็จะมีอยู่เลขห้าเลขเจ็ดเลขสามเพราะว่าหลักห้าไม่มีนะพี่น้องนะแล้วก็ดูหลักหน่วย หลักหน่วยเลขเจ็ด ก็จะมี ถ้าอย่างนี้มันจะได้ตัดสินใจง่ายเลยนะครับพี่น้องเห็นไหม เลขเจ็ด เลขเจ็ดหลักหน่วย แล้วก็จะเป็นเลขแปดเห็นไหมพี่น้องเลขแปดก็อย่าไปทิ้งนะครับหลักหน่วยเพราะเขาเข้ามาเก้างวดแล้วเนาะ เก้างวดแล้วก็อย่าไปทิ้งเขา เพราะเขามีสิทธิ์ที่จะหลุดได้แล้วก็จะมีเลขเก้าเลขเก้าหลักหน่วยไม่มี ที่ผมอยากให้เน้นๆก็จะมีตัว ตัวนี้นะครับเจ็ดแปด แปดเจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ดนี่อย่าทิ้งนะครับพี่น้องนะ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นตัวที่ เด่นเด่น เด่นเด่นเลยแต่ถ้าใครชอบหลักเจ็ดนี่ตามให้หมดเลยก็ได้แต่ที่จะมีตัวเด่นก็จะมีแค่นี้นะครับ เห็นไหมเดี๋ยวผมจะไฮไลท์ไว้ให้ เด่น เขียนให้นะครับ จะมีสองสอง สองสี่ สองห้า แล้วก็จะมีสี่สอง สี่สี่ สี่ห้านะครับพี่น้อง แล้วก็จะเป็นแปดสอง แปดสี่ แปดห้า เด่นก็จะมีแค่นี้ แล้วก็จะเป็นเด่นติดดับ เด่น ติดดับ ก็จะมี ที่ผมชอบก็จะมีสองเจ็ด สอง แปด สองเจ็ดสองแปด นะครับ สองเจ็ดสองแปดแล้วก็จะเป็น เลขเลขเลข เจ็ด เจ็ด เจ็ดแปด แล้วก็จะเป็นแปดเจ็ด แปดแปดนะครับตัวนี้จะเด่นติดดับนะพี่น้องนะ ข้างล่างนี้ นี่แหละครับ เด่นติดดับ อันนี้จะเป็นเด่น เด่นทั้งหมดจะมีเก้าหางนะพี่น้องนะ ถ้าใครมีทุนเยอะก็ตามกันได้นะครับเนี่ย ก็จะมีประมาณนี้ วันนี้ก็ เอาไว้กันแค่นี้นะพี่น้องนะเพราะมันหลายนาทีแล้วยังไงก็ขอให้รวยๆกันวันที่สิบเจ็ดมกราคมนี้ถ้าใครชอบตัวไหนก็เลือกเอาตัวนั้นนะครับแต่ก็อย่าไปทิ้งหลักเจ็ดนะผมย้ำนะหลักเจ็ด หลักเจ็ดนี้อย่าไปทิ้ง ก็ขอให้รวยๆทุกท่านวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก็สวัสดีมีเงินใช้กันทุกๆท่านครับ